พี่หนูอยากกินโค้ก
ท้องอยู่นะ
อืม
แต่กินโค้ก
นิดหนึ่ง
นิดนึง โอเคโอเค
ก่อนอื่นเลยเรามาทำความรู้จักกับอันตรายของน้ำอัดลมกันก่อนนะครับ น้ำอัดลมนั้นมีน้ำตาลสูงมาก ทำให้แคลอรี่สูงตามไปด้วย ซึ่งน้ำอัดลม 1 ลิตร จะให้พลังงานสูงถึง 424 กิโลแคลอรี่ จึงไม่น่าแปลกใจทำไมคนที่ติดน้ำอัดลมจึงอ้วน และการกินน้ำตาลในปริมาณมากเกินไป จะทำให้แม่ท้องเกิดภาวะเบาหวานขณะตั้งครรภ์ตามมาด้วยครับ อีกอย่างน้ำอัดลมบางชนิดจะผสมคาเฟอีนลงไปด้วย ซึ่งจะส่งผลให้แม่ท้องหัวใจเต้นเร็ว นอนไม่หลับ ขับน้ำและแคลเซียมออกจากร่างกาย การดูดซึมอาหารไปเลี้ยงลูกในท้องทำได้ไม่เต็มที่ครับ นอกจากนั้นความซ่าและความเปรี้ยวทำให้ชื่นใจ เกิดจากกรดคาร์บอนิก ซึ่งความรุนแรงของกรดคาร์บอนิกนี่ครับสามารถย่อยหินปูนได้เลยนะครับ ทำให้สามารถกัดกร่อนกระดูกและฟันได้ หากรับประทานในปริมาณมาก อาจจะทำให้ระคายเคืองกระเพาะอาหารได้ครับ หากแม่ท้องที่ติดน้ำอัดลมเป็นอันมาก จะทำอย่างไรดี เนื่องจากในน้ำอัดลมมีน้ำตาลจำนวนมาก เมื่อทานเข้าไปแล้วจะรู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่า จนอดไม่ได้ แต่ว่าปริมาณที่เหมาะสมคือ 1 วันต้องทานไม่เกิน 2 แก้วนะครับ หรือปริมาณ 200 มิลลิลิตรต่อวัน แต่ถ้าจะให้ดีที่สุดนะครับ ก็คือไม่ทานเลย แต่ผมเชื่อว่าคุณแม่90%นี่ต้องทานแน่นอนครับ แต่เพื่อลูกในท้องของเรานะครับ เราก็ต้องกำหนดตัวเอง เราต้องบังคับตัวเอง หากเลิกไม่ได้ก็ให้จิบทีละน้อย พอหายอยากนะครับ
โค้กมาแล้วอ่ะ ให้จิบจิบพอนะ ชื่นใจไหม <laughs> จิบพอแล้ว